เข้ามาเข้ามาเข้ามานี่เข้ามานี่มารวมเยอะๆมารวมกันเยอะๆ
หม้อเดียวไซส์ทั้งหมู่บ้าน
ตรงนี้ยังไม่เป็นที่ของใครยังไม่มีการสำรวจ ไม่รู้เป็นที่ของใครเป็นที่ของเขาไอ้นั่นไอ้นั่นไม่
อำเภอเมืองอำเภอ
อำเภอเมืองอำเภอเมืองใช่ไหม
หมู่
ที่ไหนพี่เสีย
อย่างนี้
คือครับที่หนึ่งต่อห้าหมื่นที่ว่าตามระเบียบที่เขาขอ แต่ว่าตัวกรมป่าไม้เนี่ยจะขอยิงเป็นจุดเป็นจุดเป็นหลังเป็นหลัง แต่ว่าตัวตัวในทุนนี่ทำโฉนดได้ แต่ว่าตัวชาวบ้านเนี่ยขอ
ที่หัวหน้าเขาอยู่นะ
อยู่ครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ ครับผมครับขอบคุณครับ คือปัญหาเรื่องที่ดินเนี่ยจริงๆแล้วทางทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็พยายามพยายามหาแนวทางเรื่องการแก้ไขอยู่นะฮะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยที่ได้ทราบความเดือดร้อนเนี่ยคือมีอยู่สองเรื่องคือเรื่องหนึ่งคือเรื่องจะมีการออกที่ดินออกเอกสารสิทธิ์ทางที่ดินในพื้นที่ตรงนี้ซึ่งชาวบ้านอยู่ทำกินมา ก็จะดูจากหลักฐานที่ได้นำมาให้เนี่ยก็ไม่น่าจะออกได้นะครับก็ไม่น่าจะออกได้ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องดูตามกระบวนการของทางที่ดินก็อีกทีหนึ่งอันนี้คือปัญหาข้อแรกปัญหาข้อที่สองก็คือในเรื่องของ ได้รับความเดือดร้อนในเรื่องของเลขที่บ้านเพื่อจะนำไปขอเรื่องสาธารณูปโภคพวกไฟฟ้าประปา ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางเทศบาลก็บอกว่า ยังยังติดว่าอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติอะไรอยู่ก็ตรงนี้เดี๋ยวก็จะไปคุยกับทางเทศบาลนะครับเดี๋ยวได้ข้อยุติยังไงก็ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้เรียนให้ทราบ
แต่ตรงนี้ในพื้นที่ป่าสงวนไหม
ตรงนี้จริงๆไม่ใช่ป่าสงวนแห่งชาติ
เป็นป่าเลย
เป็นป่าตามพรบป่าไม้สองสี่แปดสี่ นะครับตรงนี้ ตอนแรกต้องต้องขออภัยก่อนเรื่องการต้อนรับก่อนนะคือที่ในพื้นที่ที่เขาจะออกเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่มีความลาดชัน เกินสายนะอันนี้ที่เขาซื้อเนี่ยจากที่สอบถามอะไรทั้งหลายเนี่ยก็บอกว่าคือเขาซื้อข้างบนในส่วนที่เป็นสวนยาง ใช่ไหมฮะเราจะเป็นสาธารณูปโภคอ่ะ น้ำไฟไม่มี
ขอเทศบาลเทศบาลก็โอนมาให้ทางป่าไม้เนี่ย
ป้าป้าเดี๋ยวฟังเขาก่อนฟังเขาก่อน
ทางเราเนี่ย เป็นกับทางทางซีกโน้นหรือทางซีกไหนนะเราทำตามหน้าที่เราไม่ไปจับ เราซวย เราก็ถามนะข้างบนเป็นสวนยางนะ มันยังไม่คือเขาปลูกไปแล้ว นึกออกไหมฮะ นึกออกไหมครับ
ก็คือว่าทางกรมป่าไม้เนี่ยตอบว่า ให้เอาตัว จี พี อาร์ เอส เนี่ยไปยิงแต่ละหลังแต่ละหลังก่อน แล้วก็ขอ มติประชุมของสภาเทศบาล มาก่อนถึงจะรับซึ่งเมื่อวานเราก็ไปเทศบาล ไปไปเทศบาลเพื่อขอมติที่ประชุมทางเทศบาลก็ตอบว่าต้องให้กรมป่าไม้ มีหนังสือไปก่อนถึงจะขอมติที่ประชุมได้ ครับ ทีนี้ตัว จี พี อาร์ เอส ที่จะยิงยิงแต่ละพื้นที่แต่ละหลังอ่ะซึ่งทางกรมป่าไม้ ก็ให้เราไปทำมา ซึ่งเราก็ไม่สามารถจะมีได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนอัตราแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นเราก็เอามาแล้ว ครับ คือจะยิงแต่ละหลังแต่ละหลังตามแผนที่เนี่ย
แล้วเรายิงได้ไหม
ไม่มีครับ ไอตัวตัว จี พี อาร์ เอส ก็เลยว่าขอความอนุเคราะห์จากกรมป่าไม้อะไปยิงให้หน่อยได้ไหม
แล้ว